คุณพุทธิการมีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้
ค่ะเป็นภูมิแพ้ค่ะ
เป็น เมื่อไหร่ฮะ
ทราบนี่ก็คือคลอดบุตรคนแรกประมาณ20กว่าปีที่แล้ว
แสดงว่าก่อนหน้านั้นไม่เป็น
ไม่ค่ะก็ทานปกติไม่เป็น
ไม่เป็นแพ้อะไรแล้วก็ขึ้นที่ไหนฮะ
ที่ คุณแม่จะมียาที่ว่าสมที่ยาเหมือนว่าให้หลังคลอดอะไรใช่ไหมคะ
เหมือนอยู่ไฟอย่างนั้นนะฮะ
ก็ เหมือนอยู่ไฟค่ะซึ่งเขาจะผสมเหมือนเป็นเหล้าหรืออะไรที่เขาดองยาอะไรอย่างนั้นนะคะ
ยาจีน
ค่ะยาจีนแต่มันอาจจะมีเหล้าดองยาที่คุณแม่ให้ทานพอทานไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเหมือนต้องเข้ากระโจมด้วย
เออ ครับ
มันจะขับออกมาเนี่ยเป็นเม็ดทั้งตัวแล้วก็น้ำเหลืองย้อยออกมาเลยซึ่งเราก็บอก
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะแม่ว่าโอ้สงสัยแพ้แล้วใช่ค่ะ
คือแทนการอยู่ไฟอ่ะ ใช่ไหมฮะเออ
ใช่ทีนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นยกเลิกทิ้งชุดนั้นเลยก็แม่ก็ไปซื้อยาหม้อ
ครับ
ก็คือต้องทานยาหม้อ
อืม
ก็เลยรู้ตรงนั้นไปว่าแล้วแต่ตอนนั้นไปหาหมอนะคะพออาการเราเนี่ยดูขึ้นหมอก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้ ก็ตอนนั้นก็ไม่อาการก็ยังไม่อะไรเท่าไหร่แล้วก็เลี่ยงอ๋อเราเพราะปกติพวกของ หมักดองนี่เราก็จะไม่ค่อยทานอยู่แล้วเหล้าเราไม่ทานแล้วก็ระวังมากขึ้นทีนี้พอมาลูกคนที่สองก็ต้องทานยาหม้ออีกเลยเพราะว่า
ครับ เออ
หาก็เลยคือลูกสองคนนี้ก็ทานยาหม้อก็ยาพวกตามแผนที่เคยทานกันยาจีนยาอะไรที่ดองเหล้าไม่ได้เลย
อืมอืม อ่าฮะแล้วเวลามันแพ้มันขึ้นยังไงฮะ
มันจะขึ้นคันที่หน้าก่อนแล้วก็บริเวณที่ขอบตาแล้วก็ที่มันเนื้อเยื่ออ่อนๆนะคะ
เออ
จะคันไปทั้งตัวเลยแล้วก็มีน้ำเหลืองขึ้นมาด้วย
มันเป็นน้ำเหลืองเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่ค่ะพอมันเป็นเม็ดเล็กๆเลยค่ะพอคันแล้วมันเราก็เผลอไปเกามันก็จะมีน้ำเหลือง
อ๋อเป็นแผลเลยเออ
ใช่เลยค่ะ ก็คือจำได้ว่าให้นมลูกเนี่ย เราไม่รู้ตัวเราว่าเราคันอยู่แล้วน้ำเหลืองมันจะย้อยมาตรงนี้ใช่ไหมหลุดลูกคุณพ่อก็เอากระดาษแต้มอุ้ยน้ำเหลืองมันหยดลงมา
อืมแสดงว่าแพ้อย่างรุนแรง
ใช่ค่ะก็คือตอนนั้นก็ทานดื่มไปเต็มๆเลยค่ะว่าพอคุณแม่ให้มาก็คือมันจะได้ขับน้ำข้าวปลาอะไรเราก็เชื่อ
อะฮะ อันนี้ก็ถือว่าแพ้อะไรฮะอาจารย์
คือแพ้ยาที่ทานนั่นแหละฮะยาจีนนั่นแหละฮะ
เออ
ที่มี
คือ
คือถ้าเป็นโรคภูมิแพ้นะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันก็จะค่อนข้างไวต่อสิ่งเร้าแต่นี่ไม่ได้เป็นมาก่อนใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะก็เป็นแค่จามธรรมดาเราก็ถือว่ามันไม่ได้
มาเป็นอีตอน ฮะ อันนั้นทุกคนเป็นได้นะฮะ
ค่ะค่ะ
อืม
พออากาศเย็นเนี่ยทุกคนสามารถจามได้
ใช่ค่ะ
แต่
หรือเจอฝุ่น
พอไม่ไปทานก็ไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะก็ที่เป็นรุนแรงที่ผื่นเต็มเลยก็ไปหาหมอคุณหมอว่าแพ้แล้วก็ของหมักดองอาหารทะเล
อืม
ก็คือไม่ได้เลยพวกอาหารทะเลนี่
อ๋อก็จะขึ้นเหมือนกัน
กุ้งนี่แรงมากเลยคือเราทานตอนเย็นใช่ไหมคะแล้วพอเรานอนกลางคืนเนี่ย เราเผลอไปเกาเช้าขึ้นมาตาปิดตาจะตีแล้วปิดไปเลยหน้าก็จะเห่อขึ้นมาเลยอะค่ะ
อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นแพ้อาหารส่วนใหญ่
ใช่ค่ะแล้วคุณหมอบอกว่าถามคุณหมอคะแล้วจะหายไหมเขาบอกไม่หายคุณต้องเลี่ยง แล้วก็ทานยาแก้แพ้อาทิตย์สองอาทิตย์ก็หาย
อ๋อคือถ้าเป็นขึ้นมา
ถ้าเป็นขึ้นมาเราก็เลี่ยง
ซึ่งทุกวันนี้ทราบไหมฮะทราบหมดหรือยังว่าแพ้อะไรบ้าง
ตอนนี้ทราบแล้วว่าเราแพ้อาหารทะเลของหมักดองทุกชนิด
อ่าฮะ ของหมักดองอาหารทะเล
ค่ะ
แล้วอย่างอื่นมีอีกไหมฮะก็ไอตัวที่ต้องทานตอนคลอด
ไม่ค่ะ นั่นคือเหล้าก็คือเป็นของหมักดองเหล้ามันเป็นตัวหมักดองใช่ไหมคะเป็นแอลกอฮอล์คือที่เป็นแอลกอฮอล์ทุกชนิดไม่ได้ก็คือแฟนเคยลองแบบว่าให้แค่ทานเบียร์มันก็จะขึ้นผื่นข้างหลังเต็มเลยเขาก็ตั้งแต่นั้นเขาไม่เคยให้ดื่มเลยเขาลองดู
อ๋อมีแอลกอฮอล์ด้วย เออ อันนี้จะเรียกสาเหล้าหรือเปล่าฮะอาจารย์
มันอาจจะเป็นยีสต์นะฮะแพ้
อืม
เพราะว่าเขาเวลาเขาทำเหล้านี่เขาก็จะใช้ยีสต์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับอืม
เบียร์นี่อาจจะแพ้ hop หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ hop นี่คนก็แพ้เยอะค่ะ
อืม อืมเพราะฉะนั้นทางเลี่ยงที่ดีที่สุดก็คือไม่ไปรับประทานมันซะ
ค่ะค่ะไม่ดื่มคือปกติเราจะไม่ดื่มอยู่แล้วทีนี้อาหารทะเลเนี่ยเราก็จะเลี่ยงไม่ได้แล้วก็พวกของหมักดองกะปิปลาร้าเนี่ย
อ่าฮะ
ก็คือไม่ได้
เอาแล้วคิดยังไงถึงมารับประทานบิม
เลย ก็มาปี51 52
ครับ
ดูแลน้องสาวซึ่งป่วยแล้วตอนนั้นเราพักผ่อนไม่พอและเครียดด้วย อาการภูมิแพ้มันจากเดิมที่เราเลี่ยงตรงนี้แล้วเราไม่เป็นอะไร
อืม
ที่เราเลี่ยงก็แล้วเราไม่ทานก็แล้วมันก็เป็นก็คือผื่นจะขึ้นแล้วก็เหมือนพอเราก็ไปทานยาเดิมที่ไปหาหมอแล้วทานยาเดิมก็หายมันเหมือนกดเอาไว้
อ่าฮะ ครับ อืม
51 52พอมา53นี่น้องกลับบ้านแล้วพาน้องกลับบ้านเดินได้แล้วตอนนั้นเราไปเครียดที่ว่าน้องทำยังไงจะให้น้องเดินได้เราก็ลืมตัวเองพอคันขึ้นมาเราก็ทานยา
เออ อ่าฮะ
ทีนี้พอปี53น้องกลับแล้วเอ๊ะทำไมเรามันเหมือนไม่กดไว้ค่ะมันออกขึ้นมาเต็มเลยปี54หนัก หนักคือคุณหมอว่าคุณเป็นภูมิแพ้ขั้นรุนแรง
หมอบอกวินิจฉัยอย่างนั้นเลยนะฮะ
รุนแรงเหมือนว่า ก็คือบอกถามเราถามตรงๆคุณหมอครับมันทำไมแล้ว หนูทานยาเนี่ยชุดเนี้ยเคยหายอาทิตย์สองอาทิตย์หายเนี่ยมันก็ไม่หายล่าสุดนี่ปลายปี54ก็คือต้องฉีด งั้นนอนไม่ได้
ตกลงนี่แพ้อะไรบ้างฮะอาหาร
อาหารทะเลตอนแรกอาหารทะเลใช่ไหมคะ
อาหารทะเล อ่า
ของหมักดองทุกชนิด
แอลกอฮอล์อ่าฮะ
ของหมักดองทุกชนิดกะปิ
แต่ตอนหลังนี่ไม่รู้แล้วอะไรแพ้อะไรบ้าง
หลังนี่คือไอ้ตัวเนี้ยที่เราทานก็คืออาหารโปรดคือส้มตำปูปลาร้าปูไทยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออเออเออ
มันทานไม่ได้เลยต้องไปสั่งเขาว่าปูไทยไม่ใส่กุ้งไม่ชูตอนหลังชูรสก็แพ้
อ่า
ก็คือแม่ค้าตอนแรกเขามองหน้าก่อน เลยเราอธิบายเขาแล้วก็ให้เอาหน้าให้เขาดูเงี้ยมันจะขึ้นผื่นที่หน้าก่อนใช่ไหมคะก็คือตอนหลังก็รู้เลยเห็นหน้าเหมือนเดิมใช่ไหมคะปูไทยไม่ใส่กุ้งไม่ใส่ชูรส
อืม
ก็เหมือนเดิม
เออเออ
แล้วล่าสุดนี้ก็คือ ผัดกะเพรามันจะใส่น้ำมันหอยใช่ไหมคะ
ก็
อันนั้นก็ไม่ได้
แพ้อีก
เราก็เอ๊ะมันอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเพราะบางทีในน้ำมันหอยอาจจะมีใส่ผงชูรสลงไปเออ
ค่ะก็ ที่โรงงานเนี่ยเราทานอาหารเนี่ย จะ ที่มาแบ่งปันวันนี้จะบอกว่าเรามีความสุขตรงนี้ขึ้นเพราะว่าเราทานอาหารร่วมกับเพื่อนไม่ได้ไม่ใช่ว่าเขารังเกียจเราแต่ว่า
เออใช่ใช่
เพื่อนนี่จะมี
จะแชร์อะไรกับใครก็ไม่ได้
กะปินะผัดอันนี้นะพอเขาเห็นเราไปนั่งปุ๊บเนี่ยอันนี้พี่เน่ง
ทานไม่ได้
ทานไม่ได้นะ ยิ่งแฟนเนี่ยพอเขาเห็นเราเป็นเราทรมานอ่ะอันนี้จะมีน้ำมันหอยนะเขาจะบอกก่อนเลยอ่ะอันนี้เอ็นได้อันนี้ได้เราก็เอ้ยมันอะไรเนี่ยต้องทำอาหารไปทานที่โรงงานเองก็เพื่อนก็ชวนบอกว่าเราจะบอกว่าเราคันนะทำอาหารเหมือนเจค่ะตอนทานเจเนี่ย9
อืม
วันทุกคนพ้นไหมคะครบไหมคะครบใช่ไหมคะฉันเกินก็คือเหมือนทานเจได้สบายๆเลยก็ทำผัดผัก ใช่ไหมคะส้มตำก็แม่ค้าจะรู้เลยพอเจนี่เขาก็แยกเปลี่ยนแค่ปรับน้ำปลาเป็นซีอิ๊วขาวแค่นั้นเอง
เป็นซีอิ๊วขาวอืม
ก็คือทานเจได้สบายแต่ตอนหลังนี่มันอะไรอ่ะคือมันเหมือนร่างกายเราบกพร่องไปแล้วแล้วที่ปลายปี54ที่ว่าหนักที่สุดเนี่ยคือมันเหมือนจะ ไม่
อะไรก็ขึ้นมาหมดเลย
ใช่แล้ว
ไม่มีสาเหตุเลย
มันเกิดอะไรขึ้นพอแฟนเห็นก็จะรีบบอกให้ไปหาหมอนะไปหาหมอนะพอไปหาหมอก็เอายามากินตัวนั้นมันก็ค่อยค่อยยังชั่วแต่มันก็ขึ้นมาอีก
เออ
จนไม่ไหวไปปรึกษาหัวหน้างานว่าต้องไม่ไหวแล้วทำงานไม่ได้แล้ว
อ่ะเสร็จแล้วตอนนี้คือยังไงฮะใครแนะนำบอกว่าบิมช่วยได้อะ
ยังไม่ได้เจอบีมก็คือพอไป ต้นปี55
อืม
ใช่ไหมคะ55นี่เราหยุดงานลา1 เดือน1 เดือนเลยค่ะ
เพราะจากสาเหตุนี้แหละ
เดือนกุมภาใช่ค่ะคือมันแย่แล้ว
เป็นภูมิแพ้เลยเออ
ถ่ายไม่เป็นเวลาไม่ออกไม่เป็นขอโทษนะคะถ่ายไม่เป็นเวลาแล้วนอนไม่ค่อยหลับยังดีที่ทานได้ถ้าทานไม่ได้คือชีวิตจบ
ครับ
นอนนี่ไม่เป็นสุขคือเมื่อไหร่จะเช้าแล้วเราก็จะเบอร์กินยาเบอร์แล้วมันหลับไม่เต็มที่
อืม
แล้วถ่ายนี่ไปซื้อขอโทษนะคะที่ตอนแรกกินยาถ่ายมันก็ไม่ออกมันก็อืดใช่ไหมคะก็ไปซื้อยาสวนค่ะแรกๆก็ซื้อเป็นลูกก่อนนักๆไปยกกล่องก็บอกพี่สวนเลยเหรอบอกโอ้มันไม่ไหวมันไม่ออกมันไม่ปวดอ่ะมันเหมือนร่างกายเรา
เออ อ๋อมันทรมาน
ปรับเปลี่ยนไปแบบแย่มากก็เลยปรึกษาหัวหน้างานก็ลางานหยุด1
เออ
เดือนมกราไอ้กุมภา มกรานี่เคลียร์ทั้งเดือนเคลียร์งานหมดเลยกะว่า
อืม
เราคงไม่ได้กลับไปทำงานตรงนั้นแล้วถ้าไม่หายเราไม่กลับแล้วทีนี้พอกุมภาหยุด1 เดือน ก็ทานพวกสมุนไพ
ครับ
รสด เห็ด
อืมอืม
ต่างๆก็คือ ดีขึ้น
ชีวจิตเลย
ชีวิตจิตเลยระดับหนึ่งทีนี้ ไม่รู้จะยังไงแล้วมันก็ไม่หายอ่ะมันก็ไม่ดีแต่ว่าใจก็ยังคิดถึงที่ทำงานอยู่นะ
อ่า ครับครับ
ก็ลูกสาวก็ search ในเน็ตแล้วก็เจอบีม
อืม
เราบอกว่าเจอที่เขาแชร์ประสบการณ์มีน้องคนหนึ่งดูแล้วดูอีกมันทำไมตรงกันเลยนะ
เหมือนเราเลยนะอา
โอ้โหมันตรงเลยนะให้ลูกสาว search ดูเลยว่าใครอยู่ในบินบุรี ใกล้ที่สุดของเรามินบุรีก็เจอคุณเกตนะคะก็
อืม
โทรหาลูกสาวโทรหาเลยคุณเกตน่ารักมากเขามีงานอยู่ลูกสาวก็ไปหา
ครับ
เขามีงานแต่งงานหรืองานมงคลเขาแหละก็เขาให้ลูกสาวไปหาก็เลยนัดกันเลยก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราเองก็พอมาก็ลองเลย
อืม อะฮะลองสูตรสีอะไรครับ
ค่ะ สูตรสีเขียวค่ะเขียวก่อนคุณเกศจะบอกว่าปรับสีเขียวก่อนก็คือก่อนนอน2 เช้า2 ค่ะแล้วก็เอาสลับสีชมพู
ครับ อะฮะ อา อะไรสี
สลับสีเป็น
สลับสีชมพู
สีเขียวค่ะก็คือพอเช้าสมมุติเราอันแรกสีเขียวก่อน
อะฮะ
พอเช้าสีเขียวได้สักน่าจะกระปุกแล้วก็ลองสีชมพูสีชมพูนี่มาสลับคือเอาก่อนนอน
อืมอา
ทีนี้พอมาเจอบีมปุ๊บ ปลายตุลา55 ที่ผ่านมาฉันทานเดือนแรกก็ยังไม่รู้สึกว่ามันอะไรมากมายเพราะว่าคิดว่าก็เหมือนทั่วๆไปที่เราเคยทานอาหารเสริมมาก็เดี๋ยวมันก็มาอีกทีนี้พอเริ่มนอนหลับจากที่หลับๆตื่นๆเหมือนคนแบบ
ครับ อืม
นอนไม่เป็นสุขอะค่ะ
งัวเงียอา
ใช่แล้วก็ตื่นมาก็เกา พอหายเกาก็หลับต่อ
ครับ
แล้วทีนี้พอเดือนหนึ่งรู้สึกเรานอนได้หลับยาวอะ แล้วก็รู้สึกมันปวดนะขอโทษนะคะเพราะว่าปกติมันไม่ปวดมันก็ไม่ถ่ายมันระบบมันเสียไปแล้ว
อืม
ก็ถ่ายดีขึ้นพอเดือนที่2 ใช่ไหมคะ
อืม
ธันวาฉันเริ่มลองลูกสาวว่า แม่ลองทานปูปลาร้ากับเขาสิสักคำหนึ่ง
พิสูจน์ดู
พิสูจน์ดูปูไทยเพราะรู้สึกว่าไอ้แกงกะปิถ้วยที่เราเคยทานไม่ได้มันทานได้แล้วมันนอนหลับ ก็ลองไป มาเล่าลูกสาวฟังแม่ไม่ได้กินคำหนึ่งแม่กินไปเกือบ10 คำเนี่ย
อา
มันไม่คัน มันไม่คันแล้วก็ เราก็ดีใจที่เมื่อก่อนน้ำหนักไม่ถึงอย่างนี้นะคะตอนนี้เสื้อมันติดไม่ได้ เมื่อก่อนมันติดได้ <laughs> เพราะว่าอาหารที่เราเคยทานไม่ได้เราได้ทานได้ก็ทานเพลินไปนิดนึง
ก็กลับมาทานได้
และที่เคยร่วมวงกับเพื่อนๆไม่ได้ตอนนี้ร่วมวงทานกับเพื่อนยังมีความสุข
แสดงว่าร่างกายกลับมาสมดุลเหมือนเดิม เป็นปกติ ใช่ไหมครับเพียงแค่การปรับ
คือเข้าใจว่า ในร่างกายเนี่ยระดับของ T helper
ครับ
ตัวที่2สูงมาก เพราะว่าทานสีเขียว
อืม
สีเขียวนี่เพิ่ม T helper ตัวที่1กับ 17 T helper ตัวที่1มันไปกด
ครับ ไปกด2
2มันลดลงอยู่แล้ว แต่พอไปทานสีชมพู
เออ
สีชมพูนี่มันลดหมดใช่ไหมฮะ
อะฮะ
ลดทั้ง T helper 1 T helper 2 T helper 17 มันก็เลยร่วมด้วยช่วยกัน
สอง 17 อ
ค่ะแล้วตอนนี้เหลือ
ืม
แต่จริงๆอะนะฮะ
แต่ สีเขียว
จริงๆเข้าใจว่าระดับของคุณเนี่ย TH1 TH2 TH17 สูงหมดละ
ครับ
ซึ่งในทางที่ถูกที่ควรนะฮะ
อืม
น้ำมังคุดอย่างเดียว เพื่อเพิ่ม T regulator จะเห็นผลเร็วมาก
อ๋อ เข้าไปควบคุม ครับ
คือการแพ้สองอย่าง แคปซูลสีเขียวมันก็แก้อาการ TH2 เยอะไป
อืม
ส่วนอาการที่แพ้ทางผิวหนังเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เกิดขึ้นจาก TH2 interleukin 17 เยอะไป
อืม
interleukin 1 เยอะไป อันนั้นตัวสีชมพูช่วย
อืม ครับ
นะแต่กินทั้งหมดเนี่ยกินน้ำมังคุดวันละซอง
ค่ะอันนี้คุณเกศแนะนำว่าถ้าไม่หยุดตรงที่สีชมพูก็ต้องต่อด้วยน้ำ
ช่วยได้เลย
เก่งเก่งคุณเกศเก่งมาก
มังคุด
ครับ <laughs>
แล้วก็น่ารักมากๆด้วยเพราะว่าจะให้คำแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจไม่เป็นไรนะพี่เขาเป็นยิ่งกว่านี้เขายังหายเลย
ครับเอาละ